สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกวันที่ หก เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ผลที่ออกนะครับออก เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สามหก เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สามหก นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับ ที่เล่นที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับ ก็จะเป็นหลักแสนกับหลักหมื่น ก็จะได้เจ็ดหนึ่งนะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ หลักแสนกับหลักหมื่นเลขล่างนะครับ ที่เล่นที่ลาวแล้วก็ ริมฝั่งโขงนะครับ ส่วนที่เล่นกันทั่วไปนะครับ ก็คือเก้ากับศูนย์ หลักพันกับหลักร้อยนะครับ ออกเก้าศูนย์ ส่วนชุดบน เลขบนนะครับก็ศูนย์สามหกนะครับ สองตัวก็สามหกเนาะ สามหกออกตัวเดิมนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วมันออก งวดก่อนหน้านี้มันออก หกสามใช่ไหม หกสามห้าสามนะ มันออกตัวเดิมนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับ ชุดวินของผมให้ ก็ถือว่าชุดวินไม่เข้าเนาะนะครับ แต่ว่ามี มีสาม ผมมันเป็นเลขเก้าไม่มาด้วยกันนะครับ มันกลับหัวเนาะนะครับ ส่วนเด่นวิ่งโลดนะครับ เด่นวิ่งโลดก็ เด่นในที่ห้า ห้าไม่มานะครับ มาตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลขเก้า ส่วนเลขหกเห็นไหมครับที่ว่าผมว่าจับเก้าก็ระวังหก หกก็มา ทั้งเก้าทั้งหกเลยนะครับ แต่ห้าไม่มา ใครนำไปวิ่งไปรูดสองตัวเข้านะครับ มาดูตัวเจาะนะครับ ตัวเจาะไม่มีตัวไหนมาเลยนะครับ เพราะว่าผมจับที่เลขเก้าเนาะ จับได้เต็มที่คือเก้าหนึ่งมันออกเก้าศูนย์ ออกเก้าศูนย์ ส่วนเลขเก้าผมจับไล่เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามมันกลับหัวออกชุดนี้นะครับ ตัวเดิม ครับ ที่ว่าเข้าที่หกสาม สามหกตัวกลับ ส่วนเข้าเก้ากับหกวิ่งรูดนะครับ ตัวหลักๆก็คือเก้าครับ ตัวไม่ได้เน้นนะครับ ก็เข้าล่างนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับ วันที่ วันนี้วันที่เก้าเนาะนะครับ วันที่เก้า ที่เก้า กับแนวทาง แนวทางลาวพัฒนานะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์อ่านเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลข น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดู ชุดวินนะครับชุดวิน ชุดวินวันนี้ได้ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งหก กับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งหก มาดูเลขเด่น วันนี้ผมให้ที่ ตัวหนึ่งกับหนึ่งนะครับ ผมให้ที่เจ็ดกับแปดนะครับ ส่วนตัวที่ผมจะจับนะครับก็จะจับให้แค่หกชุดนะครับ จับเริ่มที่เลขเจ็ดเนาะ เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ส่วนเลขแปดนะครับ แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกัน นะครับ เลขเด่นมาด้วยกันก็คือเจ็ดแปดเพราะว่าวันจันทร์ก็ระวังเลขพี่น้องกับเลขเบิ้ลนะครับ ถามว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนวันนี้ ผมชอบเลขแปดนะครับ ชอบเลขแปดชุดติดแปดก็เป็นแปดเก้า แปดศูนย์แปดหนึ่ง กับแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวผมจับไปที่ สามแปดหนึ่ง สาม แปดศูนย์ สามแปดศูนย์ แล้วก็กันไว้ตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น หก ห้า แปด แล้วหกห้าแปดเป็นตัวกันนะครับหกห้าแปดก็กลับหัวเลขเก้า ชุดนี้นะครับ กับสามชุดนะครับสามตัวผมชอบชุดไหนผมชอบชุดนี้นะครับ สองชุดนี้ ส่วนตัวนี้เป็นตัวกันนะครับหกห้าแปด นะครับส่วนท่านใดต้องการเพิ่มเติมนะครับก็จับในชุดวินนะครับ จับในชุดวิน ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่เก้าเดือนสิบสองนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ